5 ราศีดวงเฮงมีเกณฑ์รวยรับทรัพย์ไม่ขาดสายกระเป๋าตุงตลอดทั้งปีก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ5ราศีที่สุดดวงเฮงมีเกณฑ์ว่าจะรวยที่สุดแถมยังกระเป๋าตุงตลอดทั้งปีได้แก่ราศีกันย์ผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมเป็นราศีที่เด่นในเรื่องของโชคลาภมากที่สุดอาจจะได้ในสิ่งที่ไม่คาดหวังโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตหรือบางอย่างอาจจะได้เกินคาดรวมถึงเรื่องความรักจะเจอเหตุการณ์เซอร์ไพรส์เกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัวเรื่องสุขภาพควรระมัดระวังคนรอบข้างญาติสนิทมิตรสหายเนื่องจากดวงดาวร้ายๆจะไปลงที่คนข้างกายมากกว่า ราศีพิจิกผู้ที่เกิดวันที่ 17 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมเป็นราศีที่ชีวิตเปลี่ยนพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวหลังจากดาวเสาร์จัดเต็มมา2 ปีดาวเสาร์ได้ออกไปแล้วแถมดาวพฤหัสยังย้ายเข้ามาอีกการงานและการเงินจะดีสุดๆอู้ฟู่มากและดวงดาวความรักก็ลงเอยกันอีกต่างหาก ราศีตุลผู้ที่เกิดวันที่ 18 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกายนเป็นราศีที่ตุลสมชื่องานดีเงินดีแน่นอนคนที่ยังไม่ได้เริ่มจดจดจ่อจ่ออยู่ที่ผ่านมาจะได้เริ่มแน่นอนเพราะดวงการเปลี่ยนงานมาแรงมากคนที่อยากเปลี่ยนงานก็จะได้เปลี่ยนถ้าไม่อยากเปลี่ยนงานก็ไม่ได้เปลี่ยนชาวราศีนี้โชคดีที่มีผู้หลักผู้ใหญ่รักคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่ข้างๆจนทำให้เราก้าวไปสู่ความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น ราศีกุมผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมดาวร้ายๆออกไปหมดแล้วเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาแถมดวงดาวเรื่องความก้าวหน้าและเรื่องชื่อเสียงเข้ามาแทนทำให้ชาวราศีกุมจะมีการประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดเกินหน้าเกินตาจนคนอื่นอิจฉาเพราะชาวราศีนี้จะมีอิทธิพลด้านการเงินเพิ่มมากขึ้น ราศีพฤษภผู้ที่เกิดวันที่ 16 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนชาวราศีพฤษภโชคดีสุดๆเนื่องจากดวงดาวร้ายๆได้ออกจากราศีพฤษภหมดแล้วแถมยังมีดวงดาวที่ดีเข้ามาอีกเหมือนโชคสองชั้นยิ่งครึ่งปีหลังจะมาแรงอย่างฉุดไม่อยู่เลยทีเดียวโดยเฉพาะเรื่องดวงดาวของความรักมีฤกษ์ดีได้แต่งงานส่วนพวกที่ยังไร้คู่ก็เตรียมสละโสดได้เลยและเรื่องการงานเรื่องเงินหากได้เริ่มต้นทำงานใหม่ควรใช้เวลาสักนิดแล้วจะบูมสุด หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ